สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำไก่ ไก่สมุนไพรนะ เพื่อนๆ เรียกว่าไก่ทอดสมุนไพรนะคะ เราจะทอดไก่สมุนไพรกันวันนี้ ทอดกรอบๆเนาะ ไก่สมุนไพรนี่เขาจะต้องมีสมุนไพรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือเจโยกัน ไก่นี้เจโยนึ่งแล้วนะ นึ่งให้สุกแล้ว แล้วเดี๋ยว ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับสุกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกัน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเอา เรา เรา เรานึ่งแล้วอ่ะ ให้เขาแบบว่าสุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราก็เอาไปทอด เวลาที่เราเอาไปทอดเนี่ย เราก็จะมีสมุนไพรใบมะกรูด ข่าตะไคร้ แล้วก็ถ้าใครมีถั่ว ถั่วลิสงหรือว่าเม็ดมะม่วงเนี่ย ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆ <coughs> เจโยจะหลบนิดนึงนะคะ นะ เจโยจะทอดแค่ครึ่งตัว เพราะว่าถ้าทอดเยอะกินไม่หมดหรอก อืม ไก่ของเรา ไก่ที่เรานึ่งแล้วอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ บ๊ายบาย